สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ทำอะไรครับ ทำอะไร วันนี้เกียวอ่านหนังสือครับอ่านอ่านอ่าน กอเอ๋ยกอไก่ กอเอ๋ยกอไก่ กอไก่ กอไก่ ขอไข่อันนี้อะไรเอ่ย เปิดดูตรงนี้อันนี้อะไรครับ ม้า ครับ ครับผม อันนี้อันนี้ช้างเห็นไหมช้าง โอ้อันนี้สวยนะครับนี่เบิ้ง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 รูปมันเป็นสีนี่ ครับนี่ นี่อันนี้เสือ tiger tiger อ้าวบอกกันดู อาชี้ ชี้สิครับ เออ อ่ะ อ่ะ ครับผม ครับ นี่เสือ เสือ นี่เสือครับเสือ อันนี้พี่นาริตะนี่พี่นาริตะใช่ไหมคะ ใช่ไหม นาริตะ อันนี้พี่โต เห็นไหม นี่พี่โต นี่นาริตะ อันนี้พี่กีนเห็นไหม ไหนนะโตเกียวอยู่ไหนนะ โตเกียวอยู่ไหนนะ อุ้ย อันนี้อีกอย่างนี่ นอน อืมอันนี้แม่เหมียว อ่ะเมียวเมียวเมียว อ่ะแมวเมียวเมียวออกเสียง เมียวเมียว เมียว อันนี้หมาป่า อันนี้หมาป่า อันนี้ อันนี้ ครับ ครับ นอน ครับ ครับผม ครับเอาเปิดหน้าใหม่ เปิดดูอีกหน้าหนึ่งสิ มีอะไรบ้างนะ นี่อะไรเนาะ นี่ดิหมาป่า หมาป่าอันนี้พี่โตอันนี้พี่โต อันนี้พี่โตกับน้องโตเกียว พี่โตกับน้องโตเกียวใช่ไหมครับ เอาเอาเอาเปิดได้ปะเอาว่างลงที่หลังมันสิเปิดได้เอาว่างลงเอาวางลงเรียบๆค่ะ เอาเปิด จับพลิกไปหนึ่งหน้า เปิดไป โอ้ย จ้าครับผมอันนี้เศร้าเรียนแล้วมันบ้านี่เก็บเด้อนี่ เก็บจะหัดเดินใช่ไหมเก็บแล้วนะครับเก็บอันนี้แล้วนะไปบ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ